สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาติดตั้งนะครับ ชุดยกมันนะครับ อยู่ บ้านขามนะครับ อ่าอำเภอจตุรัสนะครับ อันนี้ก็เป็น คันปิดท้ายส่งท้ายปีนะครับคันนี้เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ด ส่งท้ายปีเก่านะครับ ผลเด้อครับบัดนี้ปีหน้าเดินสายส่งงานกันต่อนะครับยาวๆเลยครับ ปีนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นฟอร์ดนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่ขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ ใส่น้ำใส่เบียร์นะครับ ใส่เบียร์ใส่เบียร์ นี่ครับ สติ๊กเกอร์สวยงามเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวได้ลองยกให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับว่าจะยกสูงส่ำใดนะครับ อันนี้เป็นชุด กระบอกเดิมนะครับ ชุดเดิมนะครับ นี่เขาก็เฮ็ด ตัวนี้มายึดค้านดันแทนกระบอกให้นะครับ สวยงามนะครับ
สตาร์ทดูก่อน
นี่ ดึงง่ายนะครับ สวยงาม ส่งท้ายปีหกสี่นะครับ ปีหกห้ายาวๆกันอีกนะครับ
สตาร์ทเลยครับสตาร์ทเพราะเป็นเลยก่อน
นี่เดี๋ยวจะลองยกให้เบิ้งนะครับนี่ อ่าลองยกเบิ้งมาเนี่ย นะครับ โอ้โหสูงครับครับคุณนะ นี่นะครับอันนั้นก็เป็นรถเพิ่นนะครับรถอีแตนนะครับนะนี่ก็ยกท่วมแล้วครับ คุณนะครับ เลยบักคักนะครับนะครับ รถเพิ่น นี่กระบอกเดิมเพิ่นเป็นกระบอกใหญ่นะครับ ยกนิ่มนะครับ ยกนิ่มยกสูงนะครับ ยกข้างไว้ ยกข้างไว้ ครับสูงมากเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ปีนี้ก็ส่งท้ายไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับปีหน้าจะไปทางไหนเนี่ยก็ติดตามชมกันเบิ่งนะครับ สำหรับปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ